อ่านี่ระดับกลางกับระดับสูงนะครับ อืม นิ่มๆอ่าสิบห้าคะแนนเท่ากันนะครับ ระดับกลาง สามสิบโอ้ เดียวโอ้อ่า retry เลยครับไปตั้งใหม่เลยไม่เป็นไรครับตั้งใหม่ได้เลย ระดับสูง ได้ไหมครับสามสิบอ่าระดับสูงตอนนี้สามสิบเท่ากันอยู่นะครับ ผมใส่บล็อกใหม่ได้เลยครับระดับกลางอ่า ตามไปเลยครับ บล็อกที่วางแล้วใส่ได้ครับ เพราะเดี๋ยวบล็อกไม่ครบ อ่าสูงก็ไปเรื่อยๆนะครับ กลางนิดเดียวครับเฉเข้า ตอนนี้ยังสามสิบเท่ากันอยู่ดูดิเฉอีกไหม โอ้ยยังเฉเหมือนเดิม อ่าดูเช็ดล้อเช็ดอะไรด้วยนะครับ ระดับสูงอ่าก็ยังไปอยู่ตอนนี้คะแนนยังเท่ากันอยู่สามสิบ มีเวลาอยู่ครับ อ่าระดับกลางจะเร็วกว่าอยู่ สูงก็ไปเรื่อยๆอ่า ไม่ต้องครับยังอ่าระดับสูงน้ำเงินได้ไหม โอ้ หกสิบคะแนนแล้วนะครับระดับสูง อ่าระดับกลางตามมา สี่สิบห้าคะแนน หกสิบคะแนนนะหกสิบเท่ากันแล้วครับตอนนี้ โอเค
กลับบ้านให้ได้ดิ
ปึ๊บ เอาแล้วครับ ระดับสูงเป็นไงครับเขียว เจ็ดสิบห้าคะแนนเออ ระดับกลางก็เจ็ดสิบห้าแล้วเอามาลุ้นครับมาลุ้นระดับกลางทีนี้ครับ เก้าสิบคะแนนนะเหลือสิบคะแนนสุดท้ายระดับกลางต้องเข้ากลับบ้านได้นะครับถึงจะชนะระดับสูง อ่าลุ้นครับ อึบอึดเป็นไงครับไปแล้วครับไปแล้วเอ้ย อ่าลุ้นระดับกลางถ้าจอดได้นี่เยี่ยมเลยครับ ระดับสูงก็พยายามปล่อยต่อไป ปึ๊บ วืบ เอาเลยครับ วืบจะจอดไหมสุดท้าย จอดไหมครับ วืบอ่า ยอดเยี่ยมครับอ่าระดับสูงก็โอเคครับยอดเยี่ยมเหมือนกันปรบมือด้วยนะครับอ่า